โอ้ ย่อยยับด้วย โอ้ ย่อยยับด้วย โรบิน โรบิน
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อึดอัดหรือเปล่า
เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเยาวชนที่น่ารักทุกคนสวัสดีไปถึงเอ่อลุงป้าน่ารักที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire หรือ Garena Free Fire Thailand นั่นมันน่าจะชื่อเกมนี้ละมั้งโอเคนะไม่ต้องมาหวังว่าผมจะเล่นเก่งนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับคนเข้ามาดูนะครับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะบอกว่าเพิ่งเล่นครับลองเล่นก่อนนะดูสิเนี่ยเพิ่งเล่นไม่เพิ่งเล่นน่ะดูเวลสามเนี่ยฮัลโหลเพิ่งเล่นนะครับนี่จัดแมตช์จัดอันดับเล่นอะไรได้มั่งวะแรงสิบสองโอ้แค่นี้จำกัดอะไรต้องเล่นโหมดธรรมดาโอ้สี่สี่ธรรมดาได้ปะเอ้ยได้ได้ได้และคือสี่วีสี่มันคืออะไรฉันไม่เข้าใจโอเคโอเคว่าไงอะว่าไงกดเริ่มเกมอย่างนี้ใช่ปะเสียงทำไมดังจังเลยไม่ชอบเลยเสียงเนี่ยเปิดไมค์คุยสิอ๋ออ๋ออ๋อค้างโอเคฮัลโหลครับฮัลโหลเงียบกริบเลยฮัลโหลเงียบกริบเลยฮัลโหลครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเพิ่งโหลดมาเล่นน่ะเล่นไม่เป็นเล่นยังไงอะเอ้ยไม่มองเห็นข้างหน้าผมตัวนึงอะโอ้ตายเลยโรบินเรียบร้อยแล้วไปแล้วสู่สวรรค์เลยอย่างวะเนี่ยโอ้โหทำไมมันโอ้ย่อยยับด้วยโอ้ย่อยยับด้วยอืมไม่ไปก่อนเขาด่าเอาอุ้ยเดี๋ยวโอ้จบแล้วนี่มันยิงคมยังวะ
First blood.
จะย่อยยับอีกตาไหม ไม่ก่อน
Double kill.
โอ้ ยับยุยี่ <laughs> รอบที่สาม ไม่มีปืนแล้วเราจะซื้อมั้ง มีลูกซอง ไม่รู้ละ เฮ้ยดาวตัวแรกว่ะ โอ้จบแล้ว ทำไมมันเล่นยากจังอ่ะ
Double kill.
แฟน อะไรวะ โอ้เหลือตาเดียวตายเหอะ มันยากๆแปลกๆว่ะ สงสัยเราจะไม่เหมาะเกมนี้แล้วแหละ โอ้ไม่ไหวเลย เลือดลด ตายได้ไงวะ แล้วก็จะโดนเขาด่าเอ้ยไม่โดน ยังไง ครับ <laughs> โอ้เดี๋ยวไปเล่นโหมดธรรมดาดีกว่าไม่ไหวว่ามันจะตัวมันเก่ง เฮ้ยมีสเก็ตบอร์ดด้วยอ่ะโคตรเท่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งพุ่งพุ่ง พุ่งก็จะลงเร็วก็จะแบบ ไล่ความเร่งความเร็วนี่เฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ยนี้มีแต่คนเงียบๆเว้ย ไม่มันเลย เฮ้ยมีคนยิงจังหวะนี้วิ่งก่อน วิ่ง go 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 let's go let's go oh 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 no oh no oh no oh no ปืนมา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  เก็บเอาต่อ เฮ้ยทำไมเราเจอคนวะ เราเพิ่งเล่นนะ เจอคนได้ไงวะ เฮ้ยยิงทำไมวะ ไปไหนระบบล็อกเป้าไปไหนแล้วเอามาก็ใช้กันดิ นี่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 อ้า อะไรวะ โอ้ย โรบิน โรบิน ไม่นะเออไปเลย ไม่เกมนี้มันเล่นยากอย่างเดียว หรือเรายังไม่ชิน เราคงยังจะไม่ชิน โอ้ โอ้ยคานเร็วๆ คานไป คาน คานไปซะ คาน คานไป คาน เอือ รหัสปฏิบัติการได้ไปแล้ว สู้ๆครับ สู้ๆ ยิงมัน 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 โอ้ my god ไปละ หมดตี้ โอ้ จบแล้ว เฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับมาเล่นใหม่ดีกว่า ไม่ไหวจริงๆผม โชคดี ครับ ขอบคุณที่รับชม ไม่ไหว <laughs> เล่นไม่ออกเลย